โชคกับลาภอะ
ครับ
ฝาแฝดใช่ไหม
ใช่ครับตอนเรียนมัธยมก็จะหัวเกรียนทั้งคู่หน้าก็จะเหมือนแบบเหมือนพิมพ์กันมาครับ
ถ้า Television Off เป็นมนุษย์หนึ่งคนอะ
ผมว่าน่าจะเป็นคนที่เฮฮาเวลาอยู่กับเพื่อนชอบปาร์ตี้
สองบุคลิกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าสมมติอยู่คนเดียวเศร้าก็คือดิ่งเหมือนกัน
เขาเรียกว่าคนแบบมีสองด้านนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเหมือนแอบเหงาอะไรเงี้ยผมว่าถ้าอยู่คนเดียวเราก็จะ down อะไรเงี้ยนะถ้าสมมติแบบอยู่กับเพื่อนก็จะมีความสุขสนุก
มี เรียกว่าแบบมีแบบโลกสองใบในคนคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พอพอพอ เพลงนี้ตอนแรกตั้งโจทย์ไว้ว่าอยากจะทำเพลงที่มีความสนุกสนุกนะครับเพราะว่าเพลงเรามันดิ่งร้องไห้ฟูมฟายทั้งโชว์เลยคนดูเวลาไปเล่นสดคนอาจจะแบบนั่งหลับอย่างเงี้ยก็เลยทำเพลงที่มันแบบ upbeat ขึ้นมาหน่อยสนุกสนุกแล้วเราก็คิดว่าจะทำเพลงให้มันเพลงที่แทนชื่อวงไปด้วยครับ
ก่อนจะไปเจอกับพวกเรานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง madan.fun ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ
ยินดีต้อนรับ Television Off เข้าสู่ madan.fun ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Television Off นะครับ
สวัสดีครับโบ๊ทนะครับ
ทำอะไร
เล่นเบส
ครับผมลาบครับเล่นกีตาร์ครับ
เปิดล็อกนำครับ
ครับโชคเล่นกีตาร์เหมือนกันครับ
เอ๊
มี sound ส่วนตัว
ทำไมต้อง Television Off คะ
มันไม่มีความหมายครับแค่พูดอะไรที่มันเท่ๆขึ้นมา
ที่คิดว่าตอนแรกมัน Television อย่างเดียว
แต่มันมีแล้ว
แล้วก็แบบ
มีแล้วซ้ำวงต่างประเทศก็เลย
มัน หาอะไรให้มันแบบใหม่ๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็แปลกๆก็ Television Off ไม่ on ด้วยเพราะว่าประหยัดไฟครับ
นี่
เหมือนชื่อวง
ใช่ไหม
Radiohead ของต่างประเทศนะครับเราก็อยากได้แบบ Radio Television อะไรอย่างเงี้ยครับผม
นึกแบบอยากให้มันเป็นคำนามที่มันเห็นเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวของเพลงหรือเขาเรียกว่า direction อะไรของวงที่เพิ่งจะเกี่ยวกับทีวีก็มีเพิ่งซิงเกิลล่าสุดเองว่ะ
ใช่ครับ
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 จริงก็มีความตั้งใจแบบอยากจะให้มันเป็นเพลง represent วงเหมือนกันก็เลยตั้งชื่อเพลงมันใกล้กับวงครับผม
โชคกับลาภอะ
ครับ
ฝาแฝดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่
เคยมีปัญหาเรื่องแบบไปไหนมาไหนแล้วเขาแยก ไม่ออกไหมคะ
เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่ค่อยเหมือนแต่เมื่อก่อนเหมือนกว่านี้เป๊ะเลยครับเมื่อก่อนอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นครับ ใช่
ผมทรงเดียวกัน
ใช่ตอนเรียนมัธยมก็จะหัวเกรียนทั้งคู่หน้าก็จะเหมือนแบบเหมือนพิมพ์กันมาครับ
เพื่อนอีกสองคนคือเข้ามาเจอเขาอะแรกๆเรามีแยกไม่ออกมาไหม
แรกๆครับแยกไม่ค่อยออกครับตอนแรกเลยครับ
แรกๆก็คือตอนมต้นใช่ไหม
ตอนมต้นนะช่วงหลังมาก็แยกออกครับเสียงแค่เสียงก็รู้นะ
ใช่เสียงต่างกันครับ
เสียงต่างครับ
เราอยู่ด้วยกันมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
2 ปีหน่อยๆเองครับผม
ทั้งหมด2ปีซิงเกิลที่ได้ on หรือไม่ได้ on เพลงทำร่วมกันมามีประมาณกี่เพลง
ถ้ารวมที่ไม่
ไม่ได้ on
ไม่ออนเลยก็
ผ่านเข้ารอบก็จะ10ปลายๆเกือบ20อะไรเงี้ยครับ
เราอยากรู้ว่าเพลงโปรดของแต่ละคนบอกหน่อยได้ไหมแบบแชร์คอนเซ็ปต์หน่อยคนละเพลง
ถ้าผมชอบเพลง Mantis ครับ ใช ผมว่ารู้สึกบางทีแบบเพลงที่ทำหรือว่าปล่อยออกไปมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบมีความหมายอะไรลึกซึ้งมากขนาดนั้นหรือแบบเป็นเพลงรักก็ได้แค่แบบว่ามันสนุกเราเล่นแล้วเรา enjoy กับมันก็พอครับชอบมากครับเวลาเล่นชอบมาก
มันสนุกไง
มันสนุก
ผมชอบฟ้าประหลาดครับ เพราะว่าคำมันสวยดีแล้วก็ทุกอย่างมันเรียบง่ายมันเหมือนแบบเอาเรื่องราวมาแบเรียบๆไม่ต้องให้มันซับซ้อนแต่ว่ามันถึงคนมากกว่า
เหมือนลาบเลยอะเพลงฟ้าประหลาด
ไม่เอา คนละเพลงดี
ฟ้าประหลาดกูชอบฟ้าประหลาด เพราะมันเหมือนแบบว่าคำว่าฟ้าประหลาดอะฟ้าแต่ละคนมันก็ต่างกันบางคนก็มองฟ้าแบบนี้ประหลาดบางคนก็มองประหลาดแล้วแต่แบบมุมมองคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณลาบคุณคิดว่าเขาก๊อปปี้คุณหรือเปล่า
ผมว่าเขากำลังแถอยู่
เพลงมันก็ไม่ได้เยอะมันก็มี
ผมชอบเพลงใหม่
เฮ้ยผมชอบเพลงใหม่เหมือนกันด้วยดีกว่า
ทำไม
มันดูน่าตื่นเต้น
เปิดรอบเพื่อนสองรอบ
ชอบทุกเพลงครับ
แอบ hint concept ได้ไหม
ว่ามันเข้มข้นฟังแล้วมันเหงาถึงใจนะถึงใจคนกรุง
ถึงขิงนะถึงพริกถึงขิงนะ
ถ้า Television Off เป็นมนุษย์หนึ่งคนอะคุณคิดว่า character เขาจะเป็นแบบไหน
ผมว่าน่าจะเป็นคนที่เฮฮาเวลาอยู่กับเพื่อนชอบปาร์ตี้
สองบุคลิกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าสมมติอยู่คนเดียวเศร้าก็คือดิ่งเหมือนกันเศร้าก็คือเศร้าหนัก
เขาเรียกว่าคนแบบมีสองด้านนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเหมือนแอบเหงาอะไรเงี้ยผมว่ามันเหมือนแบบ feel เราเหงาอยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวเราก็จะ down อะไรเงี้ยนะถ้าสมมติแบบอยู่กับเพื่อนก็จะมีความสุขสนุก
เรียกว่าแบบมีแบบโลกสองใบในคนคนเดียว
ก็เป็นคน
กูบอกไม่ใช่ก็ขยันตอบ
ก็เป็นคนที่มีทั้งมุมเฮฮาและมุมที่มันเศร้า
ใช่ใช่
ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละ
เป็นคนผมว่าทุกคนก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยหลายๆคนก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยคนที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น
ใช่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง
ที่ใช้ออกซิเจนหายใจ
ไม่ต้องเลย
ขอความเป็นเขาเรียกว่า special หนึ่งอย่าง
ผมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยยึดติดกับอะไรเดิมๆรู้สึกว่าเพลงแต่ละเพลงที่เราปล่อยไปมันมีความกล้าที่จะแบบทำสิ่งที่มันอาจจะไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ถ้าสำหรับโบนะน่าจะเป็นแบบว่า วงทำเพลงเศร้าอย่างเงี้ยแต่ว่า สมาชิกเป็นคนแบบเฮฮาซึ่งมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับเพลงที่ร้องออกไปหรือแบบเล่นออกไปอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลต่อภาพพจน์เพลงนะ
ใช่นี่ตบสวย
พวกคนเรามีความสุขได้มันก็มีความเศร้าได้เหมือนกันแต่ว่าผมจะไปยืนร้องไห้บนเวทีแล้วก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผมชอบที่วงเรามันเป็น rookie ตลอดเวลาแบบไม่ได้ดูว่าเราไม่ได้โปรเราไม่ได้มือใหม่จัดๆแบบเราไปอยู่ตรง จุดไหนก็ได้แบบว่ามันให้ความแบบเป็นกันเองแต่คนดูแก่คนดูแล้วก็แบบ
ลูกี้ตลอดกาล
ใช่ใช่แบบยังมีความแบบสดใหม่อยู่ตลอดหรืออะไรอย่างนี้
คำตอบที่ยากมาก
ตอบไม่ได้ก็ไม่ได้จะเก๊กทำไม
น่าจะต้องให้ทุกคนตอบมากกว่า
เออ
เขาตอบไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> หมายถึงว่าเป็นคำตอบ ผมว่าบางเรื่องที่ผมมองว่ามันธรรมดามันอาจจะพิเศษก็ได้
ใช่
หรือที่เราบอกไปมันอาจจะธรรมดาก็ได้
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็อยู่ที่มุมมองครับ
เออ โอเค คราวนี้มาถึงของฝากบ้างนั่นก็คือ
คือเพลง TV Show ครับ
TV Show เพลงนี้ตอนแรกตั้งโจทย์ไว้ว่าอยากจะทำเพลงที่มีความสนุกสนุกนะครับเพราะว่าเพลงเรามันดิ่งร้องไห้ฟูมฟายทั้งโชว์เลยคนดูเวลาไปเล่นสดคนอาจจะแบบนั่งหลับอย่างเงี้ยก็เลยทำเพลงที่มันแบบ upbeat ขึ้นมาหน่อยสนุกสนุกแล้วเราก็คิดว่าจะทำเพลงให้มันเพลงที่แทนชื่อวงไปด้วยครับก็เลยทำ TV Show ครับผม
แล้วก็อยากให้มันเป็นเพลงแบบคลั่งรักคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
ใช่ไหมเพราะเราไม่เคยมีเพลงรักแบบหวานใสเลยนะ
ใช่ซึ่งคนที่รักก็อาจจะเป็นคนเดียวที่ทำให้เราเสียใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อาจจะเป็นคนเดียวกันเนี่ย
เรามีเอฟเฟกต์ช่วย
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก็อยากให้ทุกคนฟังกันแหละเพราะว่าแบบเป็นเพลงแรกของวงนะที่แบบทำเพลงสนุกสนุกใช่ครับแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงรักสักทีอะไรเงี้ย
เป็นเพลงรักแบบจริงๆ
ใช่ที่หลังจากที่แบบคนถามมานานว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะปล่อยเพลงรักเมื่อไหร่จะมีเพลงรักบ้างไหม
เราก็เคยมีนะเพลงหนึ่งแต่ว่ามันเป็นรักแบบไม่รักแบบอ้อมๆใช่ไหมอันนี้แบบเพลงนี้คือแบบรักนะเว้ยอ่ะแบบ
เขาเรียกว่าอะไร อ่า รักอะรักอะรักเลยอะอย่างเงี้ย
พูดกงๆนะพูดกัน
เออ ตรงๆเลย
ฝากด้วยครับเพลงนี้ผมว่าจังหวะมันเหมาะกับการเซิร์งมากเลยนะครับแบบว่าผมเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าจะรอไปเซิร์งหน้าเวทีก็หวังว่าจะได้เห็นภาพนั้น
แต่ผมไม่เห็นนะ
คงจะสวยนะภาพนั้น
เซิร์ง
เซิร์ง
คนมา
สวย
คน
เซิร์งกัน
สวยเหรอ
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ Television Off
ตอนนี้ก็ติดตามเราได้ที่ Facebook ครับแล้วก็ Instagram Television Off
แล้วก็สามารถฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ TV Show ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
และนี่คือ Television Off ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง madan.fun นะครับ